เกษตรกรไทยจะมีความโชคดีไปอีก สิบห้า ปี สวัสดีครับพบกับผมช่องจ่ามนตรีเพื่อนซี้เกษตรกรรุ่นใหม่ อยากมีส่วนช่วยเกษตรกรไทยและเป็นกำลังใจให้กับคนรุ่นใหม่ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ เกษตรกร ในประเทศไทยนะครับ จะมีความโชคดีไปอีกอย่างน้อย สิบห้า ปีนะครับเพื่อนๆ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น พูดโอเวอร์เกินไปหรือเปล่าโชคดีอะไรนะครับเพื่อนๆ มีความโชคดีอะไรก็ อยากจะขอบอกเพื่อนๆว่าบางท่านอาจจะยังไม่รู้หรือว่าบางท่านอาจจะรู้แต่ว่า เอ่อไม่ได้สนใจอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับเพื่อนๆ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนี้ เอ่อมีวิสัยทัศน์กำหนดไว้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อนๆ คำคำนี้คืออะไร คำคำนี้ก็คือ การพัฒนาประเทศในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านี่นะครับเพื่อนๆ เขากำหนดไว้แล้วเป็นยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาตินี้เป็นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่พศ สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าแปดศูนย์ ก็คือ ยี่สิบ ปีนะครับเพื่อนๆ เขาเขาจะใช้มา ยี่สิบ ปี ตอนนี้พศ สองห้าหกห้า ก็ใช้มาแล้ว ห้า ปีนะครับเพื่อนๆ เมื่อยุทธศาสตร์ชาติ กำหนดมาอย่างนี้ มันคืออะไรนะครับเพื่อนๆ ทำไมเกษตรกรต้องมีความโชคดีไปอีกอย่างน้อย สิบห้า ปีนะครับ ก็คือยุทธศาสตร์ชาติเนี้ยกำหนดมา ยี่สิบ ปี แต่ว่าใช้ไป ห้า ปีแล้วก็เหลืออีก สิบห้า ปีนะครับ เรามีความโชคดี โชคดีอะไรก็คือ เอ่อ ในเมื่อ ยุทธศาสตร์ชาติกำหนดมา ว่าประเทศไทยจะมีความมั่นคง มั่น มั่นคงนะครับ มั่งคั่งและยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็ เน้นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือประโยคนี้นะครับเพื่อนๆ คือ เอ่อด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำคำนี้ บ่งบอกถึงอะไรครับเพื่อนๆ ก็คือบ่งบอกถึงว่าการพัฒนาประเทศการพัฒนาทุกอย่าง ต้องอาศัยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือ เอ่อ ถ้าจะพูดไปก็ยาวนะครับเพื่อนสรุปสั้นๆก็คือหลักสามห่วงสองเงื่อนไขนั่นแหละครับเพื่อนๆ ถ้าจะพูดไปก็คงจะยาวเพื่อนๆก็คงจะพอรู้อยู่กันบ้าง ก็คือ ในเมื่อเอ่อยุทธศาสตร์ชาติกำหนดมาอย่างนี้ เมื่อยุทธศาสตร์ชาติกำหนดมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ทำให้ ทุกกระทรวงทบวงกรมในส่วนราชการต่างๆนะครับเพื่อนๆในส่วนราชการทุกกระทรวงทบวงกรมต่างๆต้องปรับ วิสัยทัศน์ของหน่วยงานตัวเองเพื่อให้เข้ากับวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาตินะครับเพื่อนๆในเมื่อหน่วยงานราชการต่างๆ ปรับ วิสัยทัศน์ ปรับกลยุทธ์ปรับอะไร แนวทางก็คือแนวทางการดำเนินงานของส่วนราชการตัวเองหรือว่าภายในบริษัทอื่นๆต่างๆก็ต้องปรับตามแนวทางของราชการหรือว่าปรับตามยุทธศาสตร์ชาติเพื่อให้พัฒนาประเทศไทย นะครับ ให้เป็นแนวทางเดียวกัน ทุกกระทรวงทบวงกรมก็ต้องปรับเข้าหานะครับเพื่อนๆ ไม่มีกระทรวงทบวงกรมไหนที่ไม่ปรับนะครับ จำเป็นต้องปรับเพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น พรรคการเมืองใดมาเป็นรัฐบาล ก็ต้องเอ่ออ้างอิงยุทธศาสตร์ชาติสำคัญตัวนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าคำว่ายุทธศาสตร์ชาติก็คือ สำคัญที่สุดในชาติของเราแล้ว ในประเทศไทยของเราก็ยุทธศาสตร์ชาติก็สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับเพื่อนๆเป็นยุทธศาสตร์อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ทีนี้ยุทธศาสตร์ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเขาก็ปรับ เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ในเมื่อยุทธศาสตร์ชาติ บอกว่า จะพัฒนา ด้วยการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักที่มานำนะครับ ทำให้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ เป็นหลักที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรของเราโดยตรงนะครับเพื่อนๆที่จริงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถปรับใช้ได้กับทุกอาชีพทุกอย่างนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เพราะเฉพาะการเกษตรผสมผสาน ทุกอาชีพทุกงานทุกอย่างสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรับใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างจริงๆที่จับต้องได้จริงๆที่คนเข้าใจกันจริงๆก็คือ หลักๆก็คือด้านการเกษตรนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า การเกษตรนั้น มี คู่กับสังคมไทยมานานนะครับ การเกษตรเนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณ ของประเทศไทยประเทศไทยพัฒนามาได้ก็ล้วนอาศัยเกษตรกรรมเป็นหลัก นะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะเถียงว่า ประเทศไทย สามารถทำอย่างอื่นได้ไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรรมนะครับ อย่างเช่น งานอิเล็กทรอนิกส์งานการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆแต่ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจไว้ว่า นั่นก็มาจากพื้นฐานด้านการเกษตรเหมือนกันนะครับ ของทุกอย่างในประเทศไทยก็มีพื้นฐานด้านการเกษตรมาหมดนั่นแหละครับเพื่อนๆทำไมผมถึงพูดแบบนั้นโอ้ถ้าพูดกันไปอีกก็คงจะยาวนะครับเพื่อนๆก็คงจะไม่จบภายในคลิปนี้ เดี๋ยวถ้าสงสัยผมจะเอาไว้คลิปต่อไปให้ฟังแต่ว่าวันนี้ก็ อยากจะให้รู้ว่ายุทธศาสตร์ชาติกำหนดมาอย่างนี้ทำให้ทุกกระทรวงทบวงกรมปรับงานของตัวเองเพื่อให้เข้ากับยุทธศาสตร์ชาตินะครับ อย่างสมมติว่า กระทรวง อ่ากระทรวงกลาโหมอย่างเงี้ย เห็นเขาบอกว่าเอ๊ะกระทรวงกลาโหมเกี่ยวข้องกับการปกป้องประเทศทำไมต้อง เอ่อเกี่ยวกับเอ่อ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเหรอก็เกี่ยวนะครับเพื่อนๆทุกอย่างก็เกี่ยวหมด แล้วก็หน่วยงานด้านกระทรวงกลาโหมก็ พยายามปรับเปลี่ยน งานป้องกันประเทศก็ทำนะครับงานการ ช่วยเหลือประชาชนโดยการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาช่วยเหลือเกษตรกรนี่ก็เยอะนะครับจะเห็นว่าโครงการต่างๆของกระทรวงกลาโหม มาลงยังเกษตรกรก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังวันหลัง สำหรับกระทรวงที่ตรงกับเกษตรกรจริงๆก็คือกระทรวงเกษตรนะครับเพื่อนๆ กระทรวงเกษตรเนี่ย ก็ปรับ ก็ปรับมา เพื่อให้งานของตัวเอง มาเข้ากับยุทธศาสตร์ชาตินะครับทำให้กระทรวงเกษตรนี้ก็ได้รับงบประมาณมากมายเพื่อมาสนับสนุนเกษตรกร เกษตรกร ของพวกเราเนี่ยก็ได้งบประมาณมากมายจากรัฐบาลเพื่อมาสนับสนุน ทำการเกษตรเพื่อ ให้ตรงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งตัวพาตัวเองได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆทีนี้ เพื่อนบางคนบอกว่าเอ๊ะ อย่างเช่นอะไรล่ะบางที เพื่อนเพื่อนอาจจะไม่สังเกตเห็นหรือว่าอาจจะอยู่ใน พื้นที่ที่ไม่มองไม่เห็นเช่นยืนทำงานออฟฟิศประจำทุกวันอย่างเงี้ย ท่านก็จะไม่เห็นนะครับอย่างทำงานอยู่ในโรงงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าท่านไม่ดูทีวีดู YouTube ดูอะไรก็มองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ผม ก็อยากให้เพื่อนฟังว่าอย่างเช่นนะครับตัวอย่าง โครงการเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนโครงการสนับสนุน การปลูกข้าวอินทรีย์อย่างเงี้ยนะครับ มีงบประมาณมาสนับสนุน จากกระทรวงเกษตรมามากมาย เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆแต่เป็นการรวมกลุ่มกันทำ อย่างเป็นกลุ่มแปลงใหญ่หรือว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ ทุกวันนี้กลุ่มแปลงใหญ่ก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนไปเยอะแยะมากมายหลายกลุ่ม ทั้ง ด้านการเกษตรทั้งด้านปศุสัตว์ทั้งอีก อะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้าน ของกระทรวงต่างๆนะครับเพื่อนๆเขาก็จะพยายามพัฒนามาด้าน การเกษตรซะเยอะนะครับอย่างเช่นกระทรวงศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตไหมว่ามีงบวิจัยมีงบอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การทำเกษตรผสมผสานเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆการส่งเสริมอาชีพอย่างเงี้ย การวิจัยด้านอาชีพการวิจัยด้าน ความเป็นอยู่การวิจัยด้านตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆถึงอยากบอกเพื่อนๆว่า เราต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับเราต้อง รู้จัก นำ รู้จักนำความรู้ ของเอ่อ รัฐบาลหรือว่าของกระทรวงต่างๆมาปรับให้เข้ากับสวนเรา โครงการต่างๆที่รัฐบาลส่งเสริมมาให้ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลนะครับเพื่อนๆไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลเขาก็ทำตามยุทธศาสตร์ชาติก็สนับสนุนเกษตรกรเหมือนเดิม ก็อยู่ที่ว่าใครจะมีความ ฉลาดหลักแหลมในการบริหารประเทศอันนั้นก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า มันอยู่เกินอำนาจวิสัยของเรา เรามีหน้าที่เลือกมาแล้ว ให้เขาบริหารก็ให้เขาบริหารไปนะครับเราคงทำอะไรไม่ได้มาก ทีนี้ เราก็ต้องคอยดูงบประมาณของหน่วยงานราชการด้วยนะครับเพื่อนๆมันมี หลายสิ่งหลายอย่างที่สนับสนุนมา เราก็ ขอให้เราติดตามโดยการฟังข่าวทั้งจากในช่องทางมือถือช่องทาง YouTube ช่องทางโทรทัศน์หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ขอให้เพื่อนๆติดตามแล้วก็ จะสามารถนำประโยชน์จากสิ่งนั้นนะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่ามีโครงการนี้ให้ก็ให้เรารีบไปขอนะครับเพื่อนๆรีบรวมกลุ่มกันรีบ รวมกลุ่มเป็นเกษตรกรเพื่อไปขอ แล้วก็มีการอบรมหลายๆอย่างนะครับเพื่อนๆการอบรมนี้ก็เป็นการเปิดประตูสู่ สู่ไอโครงการต่างๆที่เราจะได้รับนะครับเพื่อนๆอย่าเห็นว่าไม่มีประโยชน์นะครับนี่แหละครับเพื่อนๆ ก็อยากจะฝากไว้ให้เพื่อนๆได้รู้แค่นี้ครับว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมีความสำคัญเป็นอย่างมากถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดกว่านี้เดี๋ยววันหลังผม